ว่ายังไม่ได้ประกาศเลยนะ ตามกันแล้ว
หลังเสาควันเสา
เอาเจี้ยมายังไง
แม่ มากินเขา
เรียนมาเลย
เอาเรื่องบ่เห็นแม่แม่สวัสดีค่ะ ไม่ฉันก็นึกว่าเธอนั่งรถทัวร์มาเหมือนเดิม
เนี่ยมาหอดตะโดนไป
แข้งข้อเบิงเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวมาหนึ่งเดียวครับ ไปกินข้าวเบกกี้ ยำบูธ
ถ้าเธอ
ต้องเสียแน่นอน
ถ้าเธอ
ถ้าเธอเนี่ย
นั่นตัวเฮา
ท่านตัวเฮาจะเผาบ้านเธอเด้อตัวเฮาเขาจะไปนอนเด้อ เอียงคอดูก็ยอมน่ารักที่สุด
6 ปีก็ออกอยู่เนี่ย
ซี่บอก
เออห้าน้อยอ่ะ
ออน
สวัสดีครับผม มามาด้วยครับผมสื่อบัตรสื่อตัวมามาด้วยครับเด้อหนาเวที150ครับ300คนนะครับผม เบื้องหน้าก่อนเนี่ย ตอนนี้ อย่าเพิ่งคืน
คือตาบวมเถอะครับ
แล้วบวมตัวไปฉีดตามากนะครับผม สาวแบมไปฉีดตาต้องฉีดปากมากครับ
บอกไปตัวจีบตัวแดงนี่คล้ายปากดิ
ฉีดปากก็ฉีดตา
สวัสดีพี่หอมพี่หอม
นี่ยังก่อน
โอ้ยเสียงบ่มีข่อยบ่เว้าเด้อ
ถ้าเกิดนี่ยังไอไอก็แบบ
เดลีไอ
เฮ็ดให้ตาบานบ่เฮ็ดให้หน้าบานบ่
ก็บอกไปเนาะ
ให้นะครับผม ผมแม่นว่าบ่ได้ไปเฮ็ดดอกให้
สั่นๆเลย
ผู้เสียของแน่เลย
ที่กินมาแน่
มันฝันเห็นแหง ยินทะเลงให้ไว้วุ่นถือว่า ยินทะเลงให้ไว้วุ่น ความเป็นห่วงแก้วไปทวนคือตาน้องสองหน่วย
แม่ภาพเหมือนเดิมแม่
สิมาตายบ่ทันป่วย เสียงบ่มี ทักไปซื่อๆนี่แหละมันเป็นอีหยัง
แต่คุณสักเกิดตรงนี้คือตรงนี้
ไปหาเห็ดเลย
ทำทะเลาะกว่าคือบอกว่า
นางเอกอกหักสาวหมอลำอกหักร้องเพลงลำบาก
มันแต่คือเรื่องเนาะ
บ่ผิดดอก ผิดตับ มันก็บ่ผิดได้ล่ะ มันบ่ผิด มันผิดตับ
เล่นอยู่บ้านพักค่ะ เฮ็ดหยังเนาะจ้า เฮ็ดหยังเนาะจ้า
รีดผ้าครับ
เอา บ่มีเมีย บ่มีเมีย คือบ่ใส่เมีย
รีดเอาเองครับ คนบ่มีเมือครับ
คือบ่ใส่เมีย นั่งโคโมอยู่นี่
ฮะ
นั่งโคโมอยู่นี่ จังบ่ใส่
โอ้ย ตั้งแต่เมีย
โคโมหมาแม่
โคโมโคน
ฮ้องหลาย เสียงเลยแหบ ฮ้องบ่ฮู้จักพอ
เขาอาบน้ำมาแต่งหน้าเบิดละ เฮาอันยังจอบมาแล้ว
สะออนเนาะ
หาให้หน่อย ไม่มีคนช่วย
อา สิเอาหลายปานใดแล้วนี่ นั่งโคโมหมาอยู่นี่เด้ โสดคือกันตอนนี้
เขามองจะกับใครล่ะ
บอล
หวานปากหม้อพ่อลอยหมดตาย
สวัสดีพี่แหววด้วยนะคะ
ตีแถลงไขกินยา
เสียงหนูไม่มีพี่แหวว หนูเสียงดัง
เห็นกล้วยบักอาย เจ้าที่ห้องว่า เออ
พี่แหววมาไหม
เอว เอว
ตอนนั้นอีก
ก็จะบอก
บ่กิน บ่อิ่มเต็ม
กินให้มันอิ่ม นี่ก็มานั่งเลงเขาอยู่
เอาไปอาบน้ำ
มันเป็นจังสีจ้า
เหนียวมากเลยตอนนี้
ไปซอยเสืออีสาน
เป็นคือเลยตอนนี้
มีงานไปซอยเสืออีสาน
แต่ว่าอันนี้ แบมไม่กินข้าวเหรอแบม
บ่ กินบ่แซ่บ กินบ่ลง
กินแต่เหล้า
มัน
คือหวานดี
โอเคค่ะพี่แหวว
แล้วไปบุญของกำ
เพิ่นเสียบน้ำฮ้อนไปเหรอ
แล้วไปบุญของกำ
สวัสดีครับ
วางได้เนาะอ้าย
ไม่กินเอา
พี่ทุกคนนั่น
จะช่วงทรงผมใช่ไหม
มาเมียน
อ้ายเรามาแล้วจ้ะ อ้ายเราหัวกระตือน
ออกกำลังหัวไป
ดูแล้วก็ก่อนละ
โอ้ย ฉันว่าได้อยู่
เพราะกลางคืนไม่ได้มีเวลาเข้า
ฉันศูนย์
ออกฉากแรก
ฉากแรก
ก็จะแต่งหน้าท่าน
เขาติดลาวลาวนะก็ไป เขาติดลาวลาว
ไปก่อน
ไปบนยังคนติด
รอดูออกฉากกับนารานะพี่แหววบอก
รอดูได้เลยครับ
พี่แหววพี่แหววรอดูเลยว่านาราจะตบหน้าหนู จะตบแก้มหนูอันแก้มอันน้อยๆหนูเนี่ย
มันก็ตกแท้ๆก็ตกแห้งๆเลย
ปาดโท
แกมาเที่ยวตีนางเอกแบม
มา อ่า
แกมาเที่ยวตี
เสียงอยู่ตะวันแดง ทิมไปหันเรื่องออกมา จองโต๊ะด้วยมามามา มันมีที่นั่งเยอะอยู่ รอนะคะพี่เบสหนูรอพี่เบสนะคะ
ไปเต้นแล้วมันก็ขึ้นอยู่เขาก็อาบบอกมัน เต้นแล้วก็เงี้ยแต่เพื่อหรอ
ผมไปอาบน้ำกันเด้อ
คิดว่าน้องฟอร์ดใช่ปะ
คนไปอาบตามหมู่บ้าน
เรียก
อัพ อัพมาเนี่ย
นี่ยัง
เอาน้ำมันไหนเนี่ยมีค่ะมีร้านขายของค่ะ เอาน้ำมันไหนเนี่ย
ได้ยินแต่เสียงหมู่บ้านเนี่ย
เร็ว
เดี๋ยวเจะของอยู่
เป็นอย่างก็ยังอยากติดตามไอจีแต่เหรอไอจีว่ามีอย่างดอก เฮ้ย คิดถึงน้องฟอร์ดจังเลยว่ะ
เนี่ยจะคนเนี่ย
สอง จักโมงแล้วนี่ จักโมงแล้วไปกินน้ำบุญกันเด้อพี่น้อง คอยบ่ไหวแล้ว บ๊ายบาย